มาบ้างคะ
มามาบ้างสิ
อ้า
จะได้รู้จะได้รู้ว่าหัวเราะ
ได้ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะพี่มายค่ะล่าสุดเลยเอาเลยได้ไหม
ครับได้เลย
ล่าสุดค่ะพี่มายค่ะได้รับอีเมลมาว่าคุณมีจะมีผลงานในเร็วนี้ผลงานอะไรยังไงคะ
ครับ ไอ้คนที่ไม่อ๋อ ก็เดี๋ยวจะมี ของใส่หน้ายังไม่ได้บอก
ร้อยเขาส่งเมลเขาส่งเมล
เอางี้เดี๋ยวรอ รอแถลงข่าวที่ห้า
เอาจะเป็นงานแสดงใช่ไหม
มันจะมีการการแถลงข่าววันที่ห้า ไม่ เอางี้มันมันจะมีงานที่ตอนนี้ตอนนี้มีชายครับมีชายแน่ๆที่กำลังถ่ายอยู่แล้วก็มีงานอีกอันหนึ่งที่น่าจะออนช่องวัน
เออ ว้าว
ช่องวันใช่ไหมครับ ก็เลยรู้ก็ก็เป็นงานอีกเอ่ออีกงานหนึ่งที่ไม่ใช่งานเพลงไม่ใช่งานซีรีส์เป็นงานแสดงเหมือนกันที่เชื่อว่า
เออแต่จะเป็นรูปแบบไหน
ใช่แล้วเชื่อว่า คือผมไม่เคยเล่นบทนี้มาก่อนแล้วก็ใครที่ชอบอะไรที่มีความสุขสนุกสนานคือด้วยงานนี้น่าจะมีความสุขเขาไม่ได้มีแค่ผมนักแสดงที่ที่มาเล่นน่ะเวลามีคนมีความสุขมีรอยยิ้มตลอดตลอด
เรียกว่าหลายๆคนก็เตรียมรับความสุขจากพี่มายได้เลย
นะคืออย่างนี้ยิ้มขี้แตก
ที่ไหนเหรอ
เราขี้แตก
เออ
แน่นอน
เอาอย่างนี้ไม่เป็นว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เรายังไม่เคยได้ทำนะ
ไม่เคยไม่เคยได้ทำและไม่คิดว่าจะได้ทำ
เออ
เคยอยากลองทำงานแบบนี้แต่ว่า แหมมันก็คือเราไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้ดีหรือเปล่าแต่พอมันมีจังหวะมาแล้วเออโอเคเพราะเราชอบเราชอบความสุข
เออ อ่า
เราชอบให้คนมีความสุข
เออเราก็เลยอยากแจกความสุขค่ะให้แฟนๆบ้าง
อยากให้ทุกคนมีความสุขแบบยิ้มหัวเราะขี้แตก
เอา
นั่นแหละ
ก็คือเร็วๆนี้เดี๋ยวจะเปิดโปรเจกต์นี้ให้แฟนได้รับรู้เนาะ
เริ่มถ่ายแล้วครับจริงๆตอนนี้เริ่มถ่ายแล้วแต่ว่าออนเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องรอทางทีมงานดีลกับช่องวัน
เออ เออ ก็จะเห็นมาอยู่ในช่องวันอีกสักพักใหญ่ๆเออ
ใช่ ใช่ครับโอ้ยเห็นอีกนานเลยครับโปรเจกต์นี้เห็นอีกไปเรื่อยๆยาวนานเลยครับ
เออ ยาวนาน เออล่าสุด
ซีรีส์ชายอยากถามซีรีส์ชายจริงๆซีรีส์ชายตอนนี้เริ่มถ่ายทำแล้วแต่ว่า มันมีกระบวนการที่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเหมือนกันครับเสียงดังแต่ว่าตอนนี้กระบวนการถ่ายทำไปเยอะมากแล้วเหลือ เรื่อง pre-production แทบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเรื่องของดนตรีเพราะชายมันมีความเป็นดนตรีเข้ามาเกี่ยวมีความเป็น art ช่วงเจ็ดสิบหก หกเก้าเจ็ดศูนย์ซึ่ง ดนตรีมันคือสื่อนำในการทำให้คนมีความสุขร่วมกันหัวเราะกัน หลายๆอย่างมันมีเสน่ห์แบบนั้นแบบภาษาอังกฤษคือ nostalgia เราจะทำให้เรานึกถึง อดีตหัวเราะอมยิ้มนั่นแหละคือเสน่ห์ของชายสำหรับผม
แสดงว่าเรื่องนี้ง่ายง่ายเลยง่ายเลยเพราะไม่ต้องแสดงด้วย
จริงๆยาก ยากเพราะว่า character จะไม่เหมือนคินพอส จริงๆเราไม่ใช่คนที่ extrovert แบบโอ้อะไรเงี้ยแต่ว่าในชายเรามีความ extrovert ค่อนข้างสูง ใช่แต่เป็น extrovert ที่ชอบอยากเห็นคนมีความสุขอยากเห็นคนมีรอยยิ้มอยากเห็นคน ไม่มีรอยย่นจากตีนกา ที่หดหู่บนหน้า แบบพี่ผมไม่อยากให้เห็น เออประมาณนั้น พูดตรงไปป่ะครับ งั้นขอโทษครับ ก็นั่นแหละเร็วๆนี้เอ่อนี่เริ่มถ่ายแล้วครับแล้วก็คิดว่าน่าจะ ongoing งานไปได้เรื่อยๆอย่างอย่างไม่มีปัญหาเดี๋ยวในปีนี้ได้ดูแน่นอนครับมากไป
ได้เขาบอกตำนาน
ตำนานเรื่องอะไร
นายภาคภูมิ
ว่า
คืออะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่คือ เมื่อ
ให้เป็นคนข้างนอก
เมื่อประมาณสี่ห้าเดือนที่แล้วมีมี
จากค่ายจากไอจริง
อ่ามีคนมาถามแล้วก็ แล้วก็นายเอนเตอร์เทนก็มาถามที่งาน จี คิว บอกว่าเฮ้ย เรื่องมีผัวคืออะไรคะพี่มายอะไรเงี้ยเขาบอกเฮ้ยจริงๆการมีผัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอย่าเลิกกับผัวเพื่อไปหาใครสักคนไม่ดี จริงๆเรามีใครที่เราพอเรารักเราเราชอบเขาดีกับเราเราควรจะอยู่กับเขาแต่ว่าสิ่งที่จะดีกว่าคือพาเขาอะไปในโลกของเรา ถ้าเขาชอบพี่มายชอบใครก็ตามที่เป็นศิลปิน พาผู้ชายคนนั้นเนี่ยมารู้จัก
ๆอ่า
มีผัวมา พาผัวมาหา หลังจากนั้นเนี่ยที่มีงานมาเนี่ยผมเห็นประมาณสามถึงสามสี่คนที่พามางานนะ
เออ
แล้วก็เวลาไปเดินนั่นนู่นนี่ออกกำลังกายช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็จะมีอีกสักสี่ห้าคน
อ่า
ผัวนะ ที่เป็นผู้ชายเนี่ยเดินมาหาเราแล้วก็ถ่าย ขอถ่ายรูปฝากแฟนหน่อยครับ
เออ
แสดงว่าได้ผล
เคยเคยเคยมีคนพามาแบบหมายถึงว่ามีคนรู้จักตามที่ชอบเราแล้วพาแฟนมา
ดังนั้น นี่จริงๆงานปีใหม่ค่ายล่าสุดมีสองคนเท่าที่จำได้นะครับก่อนภาพตัดเนี่ยนะมีสองคน อ่าเขาเขามาเขามาอะไรนะ เขามายืนยันตัวตนเลยว่าเนี่ยค่ะพาผัวไปแล้วนะพี่มายแฟนเขาก็มาน่ารักค่ะน่ารักสองคนสองคู่
นั่นเป็นความที่มา ว่า
เราเราสนับสนุนให้แฟนคลับมีแฟนมีความรัก
มีสนับสนุนให้แฟนคลับมีแฟนแค่คนเดียว
อ่า
ทีละคนไม่ครบซ้อนแล้วก็ไอ้ความไม่ครบซ้อนเนี่ยเอาเขามาด้วย
อ่า
มายืนยันตัวตนว่าเออ ตอนแรกเจอเราคู่กัน
อ่า
ที่งานของเบียวทาวงานของมายหรือว่าที่ไหนก็ตามเวลาเจอพี่ที่อื่นก็เดินมาอันนี้เจอพี่มายอันนี้สามีหนูนะแฟนหนูนะผัวหนูนะอะไรก็ว่า
แล้วแล้วแต่แต่บางคนเขาก็อยากได้พี่มายเป็นแฟนไง
หรอ
เออไม่ได้หรอตกใจด้วยเหรอ
อ่ะ อย่างแรกก่อนจะอยากได้ที่ใครเป็นแฟนต้องต้องถามตัวเองก่อนว่า มีหรือยัง
เออ
ถ้ามีแล้วก็โอเค แต่ถ้าไม่มีก็ อ่ะก็ก็ก็รอรอพิจารณาก็ได้ครับ อันนี้อันนี้ถามถามลึกลึกมากเลยครับ
เออ งานเพลงอ่ะพี่มายจะมีงานเพลงให้แฟนได้ฟัง
งานเพลงที่เป็นซิงเกิลตอนนี้โอ้โหอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าตัวซีรีส์ที่โปรเจกต์ที่ถามไปทีแรกแล้วก็ซีรีส์ชาย
เพลงต่อไปนะครับเพลงของผมเองนะครับผม
ค่อนข้างเป็นงาน คราฟต์
เอ่อ
มันใช้เวลาเยอะ
แต่งให้กับ
ทั้งร่างกายแล้วก็ตัว
ความรักที่ฉันฉันแล้ว
production ยกหนึ่งชายมีเรื่องของเพลงมีเรื่องของ
ความรักที่ เป็นงานของความฝันของเรา
หลายๆอย่างที่เราต้องเข้าไปคลุกคลีในในเชิงของ production ด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไปก็ ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะ เพราะบทเยอะ คือโอเคเดือนนึงอาจจะถ่ายไม่กี่วันไม่ถึงอาทิตย์แต่ว่า ไอตอนทำ production อะ เพลงเราเลยไม่อยากจะเราระวังสล็อตไว้หลายมาก แต่ชายก็ฉายในปีหกแปดแน่นอน
ก็แต่ก็คือยังไม่ทิ้งเรื่องงานเพลงแน่นอนแต่ว่าให้มันเป็นความรัก
ไม่ทิ้งไม่ได้คือเรื่องเรื่องดนตรีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเสพงานดนตรีหรือว่างานสร้างงานดนตรี
ไป
หรือเวลาเห็นใครก็ตามมีความสุขดนตรีผมว่ามันเป็นความสุขของใคร ทิ้งไม่ได้ถ้าทิ้ง ดนตรีมันคือเหมือน เราไม่ไม่ใส่เสื้อผ้า ความรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเออมันรู้สึกแบบ ไม่มีความสุขประมาณนั้นไม่ไม่มั่นใจตัวเอง
รอดูเนาะรอดูที่กำลังจะเปิดตัวเลย
ฝากด้วยครับแต่แน่นอนช่องวันครับน่าจะอยู่ช่องวันน่าจะนะเท่าที่ได้ยินมา
รอดูโอเค
โอเค
แป๊บนึง
ครับ
ไอ้บอกว่าเอาลำโพงเขาผ่านไปแล้ว